สวัสดีค่ะจุนอนจ้ะเหมือนพาเขาปลากัน
อ๋อ
มากันสี่สาวค่ะถ้าพี่เพิ่นมาเก็บเห็ด
เออมาตรงนี้
ดูปลาเนาะคนอยากมาค่ะติก็เลยมาน้ำเพิ่น
เขาเยอะมั้งมันมั้ง
เขามีรถเนาะจ้ะเนาะ ไปเลาะด้วยกันจ้า มาแล้วก็ตามหนูมานี่ หิวแล้ว เอ้าหนูเดินหลงป่า
คุณเจ้าเขาเสียละ
โอ้ยต้นไม้ตัดทางเรา
นี่มันไม่ถึงนะ
โอ้ย เห็ดผึ้งหน้าวัวเห็ดผึ้งพริกไทย
ต้นไม้ เนาะ
ต้นไม้ตันทางแล้ว ขึ้นเขาหาเลาะ ตีชอบเลยค่ะเอาไปแกง ลื่นๆดีค่ะ แกงใส่แบบมะขาม มะขามเปียกมันจะหวานจืดจ่วยเด้ ป่าบลูเบอรี่ไม่เห็นมีบลูเบอรี่เลย เอาวัวหนูเห็ดผึ้ง
เออนี่เห็ดไข่ตีนอันนั้นใช่ไหมตี
นั่นแหละ อันนี้เห็ดผึ้ง
โอ
อันนี้อร่อยนะแกงใส่มะขาม
้ ถ้ากันจะเล่นออกยัง
ยัง
แล้วเห็ดพวกเอที่มีทำไมเห็ดดำออกวะ
ไม่รู้อะ
ภาษาที่
เห็ดโอ้สวยเนาะนี่กำลังกินเลย
เห็ดอีหยังวะ
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
พึ่งมันมีหลายพึ่งเหรอ
มีหลายผึ้งอันนี้อร่อยแกงใส่
ตำนานเห็ด
ใบมะขามใส่มะขามเปียก อร่อย
เรารู้ไหม
ยอด สวยมาก โอ้โห ดอกใหญ่ใหญ่ ใหญ่ตะมุตะมิ พี่เก็บตรงนี้ไหม พี่เก็บตรงนี้ไหม มาเก็บตรงนี้ก็ได้อะ ดอกใหญ่ไป ดอกเล็กก็ทิ้งไว้ โอ้โห ดอกนี้ ดอกเดียว แต่ใหญ่เพอเวอร์เลย ดูจ้ะ ดู มีให้เก็บไปเรื่อยๆ ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ แกเสร็จแล้วมั้ง แกเสร็จแล้วมั้ง
เวลาเราทำปลาทำอะไรมันเหม็นคาวอะเดินเพลงเนาะ
เออ โอ้ยเละ
เสียงดังเลย
<laughs> เขาตามเราทันละ เดินตามเราทันละ เสียบย่างวะ สงสัยแกเสร็จแล้วบ่ได้10 โลแล้วบ่ ได้อยู่สวยอยู่
คนโดนกันแล้วเหรอ
ยังกลัวพี่แกเหนื่อยก็เลยพาข้างล่างมันพืชอยู่
เราคนจบวะ
ไม่ใช่เพราะค่อยจกมาแล้ว ตรงนั้นน่ะ
จะมาหรือป้าก้อยอ่ะ
ค่อย
อ๋อแกมาแล้วตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนั้นค่อยไปแล้ว แต่ข้างบนนู้นยังไม่ได้ไป
คนนั้นไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ด้วยกันนี่แหละ <laughs> เก็บอย่างเดียว
ไม่มีแรง
เก็บแบบใช้สมาธิ
โอเคไหมเล่า จะเต็มตะกร้าแล้ว
หนูได้2 ถังแล้ว
โอเคไหมเล่าเห็ดอ่ะ ก็เรื่อยๆสวยไหม
สวยอยู่
สวยโอ้ยถึงปลายนี่ก็ยังเยอะนะ
แกเดินไม่ไหวหรอก
ไหมนะถึงปลายไหมนะ
แต่เราไปเก็บข้างล่างต่ออีกแกว่า
เราจะเดินไปถึงปลายไหมนะอยากให้ถึงไหม
จะไปไหมพี่แก ไหวบ่
ผ่านมาแล้วแหละ นี่นะเดี๋ยวจะพาไปปลายตรงนี้หน่อยนี้
<laughs>
ค่อยก็ได้กระถังหนึ่งค่อยก็เป็นห่วงเจ้าค่อยก็เข้ามาเนี่ย
คนนึกว่าเจ้าได้2 ถังแล้ว
มาเร็ว มาได้เข้าไปนั่งพักผ่อนกัน
<laughs>
ตรงนี้ เนี่ยเรามันจะเนี่ยเมื่อกี้มันถ่ายคลิปมัน
ไปเลยเดี๋ยวตามไป
ไปไหมมันตรงปลายอ่ะ
ไปที่ไหน
มาแค่ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้ แกไปเดินดูไป จะเสร็จแล้วแล้วอะไรเนาะตามมา โอ้ตรงนี้มันรอยมันอันนี้น่าดูเลยเนาะตรงเนาะ
ฮะ
รอยมัน
มันเน่าป่ะ
โอเค
มันเน่า ดกอยู่มันก็ได้เรื่อยๆอยู่ อุ๊บ ไม่เสียแล้ว มาครบทีม พูดถึงก็เหนื่อยเหมือนกันนะเดินขึ้นเดินลงนี่เนาะ
นี่เห็นไอ้แก่เปล่า
เห็นอยู่ข้างล่างหนูนี่แหละอยู่ข้างหลัง อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยววะ อุ้ยนี่ดอกใหญ่ใหญ่ ป๊าด เพราะค่อยยังไม่ได้เดินเข้ามาตรงนี้ดู เต็มกระถางอีกแล้ว
หน้าเนี่ยหน้าเนี่ย
เออ มาอีกแล้วฝนอ่ะ ป๊าดดอกใหญ่คัก สวยคัก อลังการงานสร้าง อลังการงานสร้าง
ขาก็โลดเลยขาสวยๆเนี่ย
เนาะ
ดอกอ่อนๆนะ
เออทั้งเดาะทั้งไม่เอ้อนี่แหละ
ดอกใหญ่เก็บไม่ได้หรอกเสีย
ขาใหญ่ดู โอ้ถ้ามากันหลายๆคนคงสนุกเนาะ
เออ
คงกรี๊ด
แต่ว่า เที่ยวไม่ออกแน่เลย เนี่ยเขาเก็บกันสวยๆเนี่ย
สวยสวย
ขามันยังขาวอยู่เนาะ
ขามันได้อยู่
เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บดีเนี่ยค่อยชอบเก็บเนี่ย
โอ้โห ดอกใหญ่ใหญ่
โอ้ยคอย ฉันเอาดอกน้อยเยอะเอาดอก
เอาค่อยก็เก็บ ส่งลูกค้าค่อยเนาะ
ตกให้แมวแล้วแกมะ จะมัวมอง
มันจะมอง แกเลงอยู่
จะมัวเพ่ง โอ้ขา
โอ้ยค่ะ อันนี้เละเลยจ้ะที่เรียกว่าเอา มันอยู่มอสนะคะมันยาว หนูเต็มถังอีกแล้ว
เก็บอยากกินเองเลยอะ นู่นนะตรงจุดไอ้แมวดก
เอาไปยำ
ตรงนี้ มันไม่ค่อยเท่าไหร่ วางตะกร้าทิ้งก่อน เฮ้
ฮะ
วางได้นะถ้ามีถุงเก็บอะ ค่อยจำทางได้
พี่เอาใส่ถุงก่อนก็ได้ เอาถุงใส่
ถ้าเอาใส่ถุงเอาแขวนต้นไม้ไว้
เดี๋ยวมันมอง หนูก็จะใส่ถุงเหมือนกันเนี่ย
แขวนต้นไม้ไว้ หาถุงก่อน
ปุ๊ดเหมือนดอกจำปาเลย ดอกดาวเรืองบ้านพี่หวานน่ะใหญ่เท่ากันน่ะ
เมื่อก่อนพี่เก็บนี่ แล้วไอ้สวยเลือกได้เราจะไปถึงไหนนะพี่
โอ้ยเยอะละเนาะขนาดตรงนี้ยังเยอะเนาะ
ไม่มาอีกรอบเหรอแก
เออเห็นไหม
มาอีกรอบนึง
มาหลายคนก็สนุกมันไม่เหนื่อย
ไปไหนแล้วอีเงามีเปล่า เงา
แกนั่งรอ นั่งรอ
โอ้เขานั่งรอแล้ว นั่งรอแล้ว เนี่ยโซนเนี้ยมันจะเยอะ มีขึ้นไปบนๆนู่นนะ ให้ฉันเล็งก่อน นี่มาทาง นู่นนะนู่นนะ
ฮะ
มันเล็กไง
มันเล็กอร่อย
มันเล็กดูดี
อันเล็กอร่อย
โอ้โหปีนี้ไม่เคยเก็บอย่างนี้ปีเล็กๆเนี่ย
ดอกใหญ่คัก โอ้ย
โอ้
สะออน
เกิน
ใหญ่แล้วชอบ เต็มถังดี เต็มถังอีกแล้วจ้า ฮะ เดินเดิน ป๊าดดูสันนะ
แกมาดูจริงๆรีบมา
ไปแม่พี่แก ไป วิ่งมาล้อมห้าม
มาดู
จบ
มันเน่าอ่ะ เนี่ยป้าเก็บแบบนี้ ดอกสองดอก
อือหือ จุปุ๊อยู่ ดอกจำปา โอ
เหมือนป่านั้นไห้มล่ะเหมือนป่าที่ไปเก็บป่าไอตีไหมล่ะ
ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนหรอก
ดูเสียดายเนาะ
นู่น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 ตี
ฮะ
โอ้โหแกมาใส่อะไรน้อยๆ
เอาอยากถ่ายหน่อยๆ
อยากใส่น้อยๆอีกคนก็มาเก็บน้อยๆที่หมา
<laughs> สวยเด้หน่อยๆนี่
โอ้โห
พี่เมียไปไหนล่ะ
เนี่ยอยู่หน้านู้นไปเลาะดูนู่นเนี่ยอย่างเงี้ยสวย ดูขาเนี่ย โอ้ สวยไหมเนี่ย โอ้โห
ไปวางขายแป๊บเดียวเท่านั้นแหละพี่แกเอ้ย
โอ้เอาเถอะเนี่ยเดี๋ยวค่อยเก็บไปเนี่ยไปเลยไปวางขาย
หมด5 บาท 10 บาทก็
โอ้ยสวยเนี่ย
5 บาท 10 บาทก็เอา
เก็บสวย นี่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 เก็บตรงนี้นี่
<laughs>
นี่สวยนี่นี่ เริ่มไม่สวยแล้วไงไหน เริ่มเก็บแบบว่านี่ดีกว่าที่ตากแล้วเนี่ยสวย
เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม
เก็บขาสวยๆนะ
อันนี้มันเสีย
เริ่มไม่ไหว
เริ่มเหนื่อยแล้ว
พูดแล้วไม่พูดแล้ว โอ้ จริงๆนะเนี่ยแกงเจอร์เขาไม่ค่อย ถ้าไปวางขายเลยบอกไอ้ ขายเลย
เอ๊ะจะได้เฮ็ดอะไร
ค่าน้ำมันค่าบุ้งทิ้ง ค่าสนุกไปด้วยเนี่ย
เห็ดกับหนูก็ง้อมแง้มง้อมแง้มกันสองคน
มันดอกมันไม่สวยแต่ขามันสวยอยู่เนี่ย ไม้นะ เอายัง
ยังไม่ได้หนึ่งคลิปเลย
ฮะ
ยังไม่ได้หนึ่งคลิปเลย
เนี่ย มีไปต่อเหรอ
ฮะ
ไหวเปล่า
โอ้ย แกไม่ไหวหรอก อยู่ข้างล่างก็มีดู
พาไปฝั่งนี้ไหม
ฮะ
ฝั่งนี้เยอะใหญ่เลยฝั่งนี้นะเพราะว่าฝั่งนี้มันเยอะมาฝั่งนี้
โอ้ยแกไม่เดินไม่ไหวหรอก
ฝั่งนี้นะ ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่อยากพูดแล้ว
แล้วอ่ะ
<laughs> เห็ดอันนั้นไม่มีอะไรเนาะเห็ดอะไรขาวๆเรานั่นเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเห็ดอะไร
ฮะ โอ้ยสวยค่ะพี่น้องเห็ดอันนี้กำลังตุ่มๆเลยจ้ะ นี่
เสียงไงเสียงคนทำไมเงียบใช่วะ
คนไม่พูดแล้ว
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เออ ไม่สวย
แกไปไม่สวยเหรอ
เอา
ดอกใหญ่ก็เอาแต่ถ้ามัน ตูดมันใหญ่ละ เอามึงว่า
อุ้ยนี่ ดอกใหญ่ ใหญ่ ไม่เก็บกัน จัก เห็ดนี่เหรอไม่ดก ดกอยู่ <laughs> เก็บกลับเก็บกลับ
ก็เก็บครับ ยอมแพ้แล้วเหรอ
<laughs>
โอ้ขาไม่ไป
ใจน่ะไปใช่ไหม
เดี๋ยวเจ้าไปนั่งรอค่อยเก็บลูกดำอีกกระถางหนึ่ง
ได้ได้
ขาไม่ไปแล้วเหรอ
ลอกกลับเก็บแล้ว
รถเก็บกลับ
เก็บกลับแล้ว
แต่เดินไปในนู้นมันยังมีอีก
ไม่ไปหรอก
แต่ปีนี้ไม่ดกนะ
ดก
ขาไม่ไหวแล้วอะ
ปีนี้ไม่ดกนะ
ไม่ดกหรอ
เห็ดไม่ดก
ดก
ไม่ดก
เอา
นี่คืออะไรอะ
นี่ไม่เอาเนื้อบานเนอะ
เออมา
ตายเนี่ยบานนะ
ไหน
ไม่ต้องเอาแล้ว
เออไม่เอาไม่เอา
ไม่ตาย
เออ
รอกลับ มันมีอีกถ้าจะเก็บอะ
ไป ไปเลยไม่ต้องรอหนูนะ
ไม่ไหวแล้ว
แบกไม่ไหวแล้ว
เอาละคนนี้เจ้าเด็กผิดค่อยเด็กลูกลำ
อย่าลืมนะข้างล่างก็มีถุงนะ
ได้ทีเนี้ย
ได้อีกวาวดุนตะกร้าง
หัวไอ้ได้ทีนี้มาตั้งนานแล้วนะ
แต่ถุงหนึ่งอยู่
ไอ้ตีดอกน้อยไม่เอาแล้วว่าอย่างนี้
อ้าว เอาดอกใหญ่ๆนะเต็มตะกร้าเร็ว
นี่มันเห็นอะไร เห็ดขาลาย
เมื่อก่อนดอกน้อยหนูเอาหมด
พริกมา
ใช่ มันก็ต้องเอาอลังการเพอเวอร์เพราะว่า
ไม่สวยไม่เอาสวยเลือกได้ แต่เรื่อยๆไม่เอาอ่ะ
การสวยเลือกได้ ว่าหนูเก็บเห็ดที่ไรครับ
เก็บที่เขาเอา ไปเก็บที่เขาเอา
<laughs>
ไม่เดิน
ข้างล่างไปแล้ว ของหนู ไปตัดอยู่บ้าน
เหมือนฉันเนี่ย
เป็นอะไรมาดำๆอ่ะ
หืม
แหมดำๆแมว
บอกได้กันเปล่าแล้ว
บอ ไปนี่ตีได้มา ถุงหนึ่งกับถุงหนึ่งจ้า